ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่อง ReeFel นะครับในคลิปนี้นะครับเรานะครับก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของ 5 สกินใหม่ที่เตรียมอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยในเดือนธันวาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าสกินไหนจะมีเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับเราก็จะมารีวิวให้ดูนะครับสกินแรกนะครับนั่นคือสกินใหม่ของเซฟิร่านะครับสกินนี้เป็นสกินที่ collab กับเกม Honor of Kings นะครับมีทั้งเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์สกิลนะครับแต่ว่าไม่มีท่าวาร์ปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเอฟเฟกต์การโจมตีปกติกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของแอนิเมชันตอนโหลดเข้าหน้าเกมนะครับ เนี่ย อันนี้คือเอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ การโจมตีปกติแล้วก็ในส่วนของสกิลหนึ่งครับ นี่ครับสกิลหนึ่งเอฟเฟกต์ก็จะออกในโทนสีฟ้าขาวนะครับ นี่ฮะ เวลาที่สกิลโดนเป้าหมายก็จะระเบิดออกมานะครับ เป็นวงแบบนี้เลยฮะ นี่นะครับเอฟเฟกต์ถือว่าสวยสกินเนี้ย ระดับก็ Ultimate นะครับ ระดับเดียวกับ Ultimate ที่มีทั้งเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์สกิลนะครับ แต่เสียดายนะครับไม่มีท่าวาร์ปนะครับ อันนี้สกิล2นะ นี่ครับสกิล2นี่เลยครับ Ultimate ประมาณนี้ในส่วนของ สกินใหม่ของเซฟิร่าที่ collab กับเกม Honor of Kings นะครับสกินต่อมานะครับนั่นคือสกินใหม่ของโตโร่นะครับสกินนี้เป็นสกินแรกนะครับที่โตโร่มีเอฟเฟกต์สกิลนะครับสกินนี้อยู่ระดับเดียวกับระดับ limited สีส้มนะครับนี่นะฮะ ที่มีทั้งเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์สกิลนะครับ ถือว่าดีนะครับ ที่โตโร่มีสกินที่มีเอฟเฟกต์อ่ะเพราะว่ามันโคตรนานแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติกันก่อนนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์น้ำกระจายออกมานะครับเมื่อเรา สกิลโดนเป้าหมายนะครับ เนี่ย นี่เลยนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของสกิลหนึ่งนะครับแล้วก็สกิล2นะครับ บอกแล้วเอฟเฟกต์ชัดมากนะครับนี่ฮะสกิล2นี่เลยครับ นี่เลยสกิล2นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ultimate ครับปับตำแบบนี้เลยครับ ultimate ประมาณนี้นะครับในส่วนของสกินใหม่ของโตโร่นะครับสกินต่อมานะครับนั่นคือสกินใหม่ของมาหลอกนะครับสกินนี้นะครับเป็นสกินที่มีทั้งเอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์สกิลนะครับสกินนี้นะครับตามข้อมูลที่เราได้รับมานะครับสกินนี้อยู่ระดับ limited สีทองนะครับนี่นะ นี่เลย โมเดลถือว่าเท่มากนะครับ โมเดลโคตร dark เลยอะ เถื่อนมากนะครับเพราะว่า มันนานมากแล้วนะครับที่ทางตัวเกม RoV นะครับไม่มีสกินเถื่อนแบบนี้ อันนี้เป็นสกินแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์การโจมตีปกติกันก่อนนะครับ บอกเลยว่าเท่มากสกินเนี้ย นี่เลยครับ รอดูนะฮะเอฟเฟกต์การโจมตีปกติ ปึ๊บแบบนี้นะฮะการโจมตีปกติ แล้วก็ skill หนึ่งครับ นี่เลย skill หนึ่งแล้วก็ passive นะฮะ ป้าบแบบนี้นะครับ นี่ เสียดายนะครับไม่มีท่า warp อะ ตอนแรกก็นึกว่าใช้ skin พวกเซต Dimension Breaker นะครับคล้ายมากเลย อันนี้ skill 2นะครับ นี่ครับ skill 2โล barrier สีฟ้านะครับ แล้วก็เหลือง แล้วก็ในส่วนของ ultimate ครับ นี่ครับ ultimate เท่จัด ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ skin ใหม่ของมาล็อกนะครับ skin ต่อมานะครับ นั่นคือ skin ของฮีโร่ที่มีชื่อว่าอาดูอินนะครับ skin นี้นะครับเป็น skin นะครับที่มีทั้งเอฟเฟกเสียงเอฟเฟก skill แล้วก็เอฟเฟกของท่า warp skin นี้ตามข้อมูลที่เราได้รับมา skin นี้จะอยู่ตั้งแต่ระดับ Miracle ขึ้นไปนะครับเนี่ย skin นี้เป็นหนึ่งใน skin นะครับที่แพงที่สุดในเกม Honor of Kings นะครับเป็น skin ที่อยู่เซตเดียวกับพวกยีน่า Mythical นะครับแล้วก็มูรัด Mythical นะครับ แล้วก็พวกอิลูเมียพวกนี้นะฮะ นี่นะครับ โมเดลเป็นร่างหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะพามาดูนะครับในส่วนของเอฟเฟกการโจมตีปกติกันก่อนนะครับ รอดูฮะ นี่ครับการโจมตีปกตินะครับ แบบนี้เลยฮะ แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นการฟาดดาบยักษ์ลงกับพื้นนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ครับ ป้าแบบนี้เลยโอ้โหเท่จัด นี่ครับ skill หนึ่ง เอฟเฟกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ในส่วนของ skill 2ครับจะเป็นโดรนรอบๆตัวนะครับแล้วก็มี barrier นะฮะ นี่นะครับ skill 2แล้วก็ในส่วนของ skill ultimate นะครับจะเป็นการปาดาบลงกับพื้นนะครับ เอฟเฟกอาจจะไม่ชัดนะครับ ultimate อะ รอดูนะฮะ นี่ครับนี่ครับเอฟเฟก ultimate ประมาณนี้เลย ปักดาบลงกับพื้นนะครับแล้วก็ดึงตัวเองเข้าไป แล้ว skin นี้จะมี character ประจำ skin นะครับ มีหลาย character เลยฮะ อันนี้ท่า warp นะครับท่า warp นี่ครับท่า warp ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ skin นี้ ตอนที่โดนโจมตีนะครับจะมี barrier ออกมาเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ barrier สีฟ้านะครับนี่นะฮะนี่เลย แล้วก็ character ตอนตายก็มีเหมือนกันนะครับ จะเป็นการคุกเข่าลงนะฮะ รอดูนะฮะ คุกเข่าลง นี่ครับ หุ่นยนต์แล้วก็อีก character นะครับนั่นคือ character นะครับตอนที่อยู่นิ่งนะครับ อยู่นิ่งจะมี character นะฮะ รอดูนะครับ character นี่เลยครับตอนอยู่นิ่ง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ character ตอนเดินก็มีเหมือนกันนะครับตอนเดินนะฮะ รอดูนะครับเนี่ยลอยได้นะครับตอนเดิน นี่เลย ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin อาดูอินนะครับสุดท้ายนะครับนั่นคือ skin ใหม่ของโอมานะครับ skin นี้เป็น skin นะครับที่อยู่ระดับ limited สีเขียวนะครับไม่มีทั้งเอฟเฟกเสียงแล้วก็เอฟเฟก skill นะครับประมาณนี้ในการพามาดู5 skin ใหม่นะครับ